เทสผ่านเรียบร้อยครับผม ทั้งหมด7หนุ่มเหินฟ้าครับเมตร 20เทสผ่านหมดครับ ใช้เวลาเทส2วันฮะเพราะว่าต้องรอลม พร้อมส่งพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยครับส่งทีเดียวเลยทั้งหมด7หนุ่มครับรอรับได้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังฮะมาดูงานด้านหลังน้องเล็กเดินมานี่ มาดูงานครับผมด้านหลังฮะดูงานไม้ครับ ดูงานไม้ด้านหลังฮะ ทั้งหมด7หนุ่มครับผม พร้อมส่งพรุ่งนี้พร้อมกันหมดเลยฮะ7หนุ่มเหินฟ้าครับ พร้อมส่งฮะ พร้อมส่งมอบพรุ่งนี้ครับผม พร้อมกันฮะทั้งหมด7หนุ่มเลย สนใจทักมาได้ครับ จุฬาเมตร 50 เมตร 40 90 เซน และ2ห้องถอดหางเมตร 50ครับ